ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบุรพาเชียงเครือนะครับ อันนี้ก็คือเข้าแถวรอรับพระแจก เจริญรุ่นเจริญพรนะครับ มีจำนวนจำกัดที่ หนึ่งพัน องค์นะครับ หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะครับว่าถึงเราเราจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือคนที่รอรับพระแจกครับมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อ่า แถวที่ห้าครับ แถวที่ห้า เดินไปเลยครับเดินไปเลย อ่าเนี่ยแถวที่ห้าเดินไปเลยครับ
รอรับรอรับพระแจกนะครับ ตอนนี้รอรับพระแจก
เดินไปเลย อย่าแทรกมานะครับ ข้างหลังอย่าเพิ่งปล่อยมาสิฮะให้นัดตัดยี่สิบไปก่อน นะครับเดี๋ยวอีตอนที่ลุกมั่วมานี่แหละจะมีการแทรก อ่ะ เอ๊ะเอาแล้วเจ๊ไม่ไป ฮะ อ๋อตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้ไม่ใช่